กลางป่าทึบที่เงียบสงบและลึกลับ ป่าแก่งกระจานซึ่งเป็นป่าผืนใหญ่ที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาของธรรมชาติ แต่ท่ามกลางความสวยงามนั้นยังมีอันตรายซ่อนเร้นอยู่ จะบิ นายพรานนำทางชาวกะเหรี่ยงผู้รู้จักป่าแห่งนี้เป็นอย่างดี ได้เล่าเรื่องราวของภารกิจที่เสี่ยงตาย และการปกปักรักษาของเจ้าพ่อแก่งกระจานผ่านสายตาของเขาเอง ในป่าทึบนี้ ทุกต้นไม้ ทุกเถาวัลย์มีเรื่องราวของมัน จะบิเริ่มเล่าเรื่องราวของเขา บรรยากาศในป่าแก่งกระจานเต็มไปด้วยเสียงนกและสัตว์ป่า ต้นไม้สูงชะลูด เถาวัลย์หนาแน่นและความชื้นของป่าฝนทำให้ป่าแห่งนี้ดูมีชีวิตชีวาและน่ากลัวในเวลาเดียวกัน เขาเดินนำทางกลุ่มทหารไทย ซึ่งมีภารกิจสำคัญในการสืบข่าวเกี่ยวกับการผลิตยาเสพติดในพื้นที่บางกลอย ภารกิจนี้มีความสำคัญยิ่งนัก ผู้หมวดหนุ่มกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เขาสั่งการให้จะบินำทางชุดหาข่าวจากตำรวจตระเวนชายแดน ประกอบด้วยนายตำรวจ เก้า คน ภารกิจมีระยะเวลา เจ็ด วัน โดยมีการนัดหมายให้เฮลิคอปเตอร์มารับกลับหลังภารกิจเสร็จสิ้น คืนนั้นจะมีฝันเห็นเจ้าพ่อแก่งกระจาน ท่านมาในรูปของผู้เฒ่าใจดี สวมชุดพรานมีไม้เท้าเป็นอาวุธ ท่านบอกจะบิว่าภารกิจนี้สำคัญแต่ก็อันตราย เจ้าต้องคอยระวังตัวและคุ้มครองกลุ่มทหารให้ดี ข้าจะอยู่กับเจ้า จะบิเชื่อว่านี่คือสัญญาณที่ดี เป็นการเริ่มต้นภารกิจด้วยความหวัง การเดินทางในป่าแก่งกระจานเริ่มต้นขึ้น เมื่อแสงแรกของวันส่องผ่านยอดไม้สูงชะลูด ท่ามกลางเสียงนกและสัตว์ป่าที่สร้างบรรยากาศชีวิตชีวา และลึกลับให้กับป่าแห่งนี้ จะบิและกลุ่มทหารต้องฝ่าฟันความยากลำบาก ตั้งแต่การลุยน้ำข้ามลำธารที่เชี่ยวกราก การปีนเขาสูงชัน และการเดินผ่านป่าทึบที่เต็มไปด้วยเถาวัลย์หนาแน่น ที่นี่คือป่าแก่งกระจาน ป่าที่ไม่เคยหลับไหล เสียงสัตว์ป่าทำให้เรารู้สึกถึงความมีชีวิตชีวาของป่า แต่ก็แฝงไปด้วยอันตราย จะบิกล่าวขณะเดินนำทางไปยังจุดหมาย เขาเล่าถึงเรื่องราวของเจ้าพ่อแก่งกระจานที่เคยช่วยเหลือคนเดินทางในป่า ทำให้ทุกคนรู้สึกอุ่นใจ กลางดึกคืนหนึ่ง ขณะที่ทุกคนนอนหลับจะบิเห็นแสงประหลาดที่เขาเชื่อว่าเป็นเจ้าพ่อแก่งกระจานที่มาปกปักรักษา แสงนั้นทำให้เขามั่นใจว่าพวกเขาจะปลอดภัยในป่าแห่งนี้ ในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ท่ามกลางความเงียบสงบของป่า เสียงปืนและระเบิดดังขึ้นกึกก้อง กลุ่มทหารไทยถูกซุ่มโจมตีจากกองกำลังไม่ทราบฝ่าย การปะทะครั้งนี้ทำให้เกิดการสู้รบอย่างดุเดือด ทหารไทยต้องพยายามเอาชีวิตรอด ท่ามกลางการโจมตีที่รุนแรง จะบิและทหารต้องหลบหลีกทุกวิถีทาง เสียงระเบิดทำให้ทุกคนต้องหมอบต่ำ เราต้องหาที่กำบังจากกระสุนที่พุ่งมา จะบิเล่าเหตุการณ์ด้วยความตื่นเต้นและหวาดกลัว การปะทะทำให้มีผู้เสียชีวิต สาม ราย ได้แก่ สิบตำรวจโท พลอย สิบตำรวจโท ไพฑูรย์และสิบตำรวจเอก วัฒนา การเสียชีวิตของเพื่อนร่วมทีมทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและความหวาดหวั่น แต่ท่ามกลางการปะทะ จะบิและทหารบางคนรอดพ้นจากการถูกยิงด้วยปาฏิหาริย์ของเจ้าพ่อแก่งกระจาน แสงประหลาดที่เห็นในคืนนั้นกลับมาอีกครั้ง ทำให้พวกเขารอดชีวิตอย่างหวุดหวิด ผมเห็นแสงสว่างที่ทำให้กระสุนพลาดเป้าหมาย มันเป็นปาฏิหาริย์ของเจ้าพ่อแก่งกระจาน หลังจากการปะทะ พวกเขาเริ่มขาดแคลนอาหาร เพราะไม่ได้รับการส่งเสบียงมาเป็นเวลาหลายวัน ทุกคนเริ่มหมดแรงและหิวโหย จะบิพาทหารเดินลึกเข้าไปในป่า เพื่อค้นหาอาหาร แต่กลับพบเพียงความว่างเปล่าและความยากลำบาก ในช่วงที่ทุกคนกำลังหมดแรงและสิ้นหวัง เจ้าพ่อแก่งกระจานปรากฏตัวอีกครั้ง ท่านนำทางพวกเขาไปพบกับผลไม้ป่าที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ผลไม้เหล่านั้นมีรสชาติหวานอร่อย และช่วยให้พวกเขามีกำลังใจและแรงที่จะเดินทางต่อ ในวันที่เราหมดแรงและหิวโหย ผมเห็นผลไม้ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มันเป็นผลไม้ที่มีรสชาติหวานอร่อย และทำให้เรามีกำลังใจและแรงที่จะเดินทางต่อไป นี่คือปาฏิหาริย์จากเจ้าพ่อแก่งกระจาน หลังจากฟื้นฟูกำลังและแรงใจจากผลไม้ป่าที่เจ้าพ่อแก่งกระจานนำทางไปพบ จะบิและทหารต้องเผชิญกับการตามล่าจากกองกำลังไม่ทราบฝ่ายที่พยายามฆ่าพวกเขา การตามล่าเหมือนเกมแมวจับหนู ทุกคนต้องวิ่งหนีและซ่อนตัวในป่าทึบ จะบิใช้ความรู้ในการนำทางทหารผ่านเส้นทางลัดในป่า หลีกเลี่ยงการถูกจับกุมและการปะทะครั้งใหม่ เราใช้ความรู้ที่มีในการนำทางผ่านเส้นทางลัดในป่า การตามล่านั้นเป็นการทดสอบความอดทนและความรู้ในการเอาตัวรอดในความมืดของป่า เจ้าพ่อแก่งกระจานปรากฏตัวอีกครั้ง แสงที่เห็นในคืนนั้นนำทางพวกเขาผ่านป่าทึบ ทำให้พวกเขาหลบหนีได้อย่างปลอดภัย ท่ามกลางความยากลำบากในการสื่อสารและสภาพภูมิประเทศที่ทุรกันดาร หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ส่งกำลังคนและเฮลิคอปเตอร์ค้นหาผู้รอดชีวิต การค้นหาเป็นไปด้วยความยากลำบาก เนื่องจากสภาพป่าที่หนาทึบและเส้นทางที่ยากลำบาก ในวันที่ สิบ กันยายน ผู้รอดชีวิตถูกพบและนำตัวออกมาจากป่า ด้วยสภาพที่บาดเจ็บและอ่อนแอ ทุกคนรู้สึกดีใจและซาบซึ้งที่สามารถรอดชีวิตมาได้ พวกเขาเชื่อว่าเป็นเพราะการปกปักรักษาของเจ้าพ่อแก่งกระจานที่ช่วยนำทางและปกป้องพวกเขาในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุด เหตุการณ์สมรภูมิบางกลอยสร้างความสะเทือนใจ และได้รับการยกย่องในความกล้าหาญและความเสียสละของทีมงาน จะบิและทหารที่เสียชีวิตได้รับการระลึกถึงและยกย่องในฐานะวีรบุรุษที่สละชีวิตเพื่อความปลอดภัยและสันติสุขของประเทศ การที่ทหารรอดชีวิตเชื่อว่าเป็นเพราะการปกปักรักษาของเจ้าพ่อแก่งกระจานที่ช่วยนำทางและปกป้องพวกเขาในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุด